อกหักบ่
อกหักแขกกันย้อนหัวสูให้เดี๋ยว
ได้ข่าวว่าแอบกินผัวเขา
มันบ่แม่นผัวขาวกูหันเขายังทูมาเลยกันนิดกระยาเรื่องของกูพวกใบกระยาของเขาบ่ได้ว่าว่า
ผัวอีนิด เอาแต่ก่อนคือว่าผู้บ่าวมาหาตลอด
กับผู้บ่าวก็มากันย้อนหัวสูหันบ่พอสิได้คะแนนสูมากูบอกให้อย่าอยู่ผู้อยู่พาอยู่บ้านมึงกับกูอย่ามาวนอย่ามาวาย
เอาเจ้าก็จะโทรหาเจ้าเลย
กู โทรบดกูบ่ได้โทรมันก็มาตลอดทะเลมา
มาโทรผ่านน้องบ่บ้ามาหาน้อง
เจ้าแม่ชาติเมื่อย้อนหัวสูเลยเบิ่งจักสิทางได้เลยเบิ่งเด้ว่าอ่อนคือสิแท้บันทางนางจักสิว่าแนวใด
อ่ะ ได้ข่าว
ย่านลื่น
อย่าลืมอย่าง
มึงหนกสองหัวงัวสองเข่าเงาสองสีสระอีสองหูมันบ่ได้ดีมึงหา
บดีจังไดเอ้ย
อุ้ย มึงให้ไผสิเอาหัวมึงน่ะมึงก็แหลมแหลมน่ะเอ็นคือพะเนียงไทยมึงสิเข้าหนังไปไทยหน้าอีข้าวมึงอย่ามาอยู่หยุ่งกับชีวิตกูกูนี่เขาบ่มีหัวสูนี่กูนี่มีผู้บ้าย้อนสูนี่เพราะบ่สิได้หรืออยากย้อนสูนี่กูบ่อยากว่ากูมือนี่
อ้าวเอ้ยสิไปขายถ่านที่แต่งตัวงามเถอะเอ้ย
อ้าวอีข่าวก็ไปขายมึงอย่าวนมาบ้านกูลายมันสิค่ำเลยนะดิค่ะข่าวงามขี้ไล่กูเกิดวันจันทร์สุดได้กระยามึงสิบ่วนมาเจ้ามันค่ำจะเมาแอ้ลายเว้าหันเว้านี่เจ้ามันสิบ่ได้เงินกันไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์นี่มึงจะแม่นซาเบิ่งในโคยลอกก็ออกมึงกูสิตอกมึงเบิ่งเนี่ยกูตั้งอีขาวมาวนมาว่าโอ๊ยฮะ มึงก็จักแนวใดเบิ่งฮะ กูสิไปเนี่ยสิบอกแต่ว่ากูมันมากูสิไปมันสิค่ำเลย
เอาไปก็ไปสุดขายถ่านนางสิไปขายถ่านเรียกผู้ชาย
จะแม่นซากู วันต่อวัน กูเกิดวันจันทร์พอแหงเรื่องนั้นก็เรื่องของกูกูนี่กูมือนี่ฮัน ทานกูก็ได้ผู้ชายกูก็สิได้เงินกูก็สิได้นี่ได้